แค่เดินผ่านเรื่องของเจแปนครับเธอขอขอกำลังใจเลยครับ นิปปอง ขาสาม ยังเสิร์ฟอยู่ครับและ แต่นี้ ใช้หน้าไม่ยอมครับ โคมิน่า โฮโรว่าพลาดกลับมาเหยาตี แรกว่าแต่ว่าหลงครับ เหยาตี มาแล้วครับโอ้โห เอาละผมก็อย่างนี้โคต้าของแฟนครับ โอ้โหเกมอย่างนี้
Timeout by China.
อยู่ครับที่ แฟนๆรอคอยชมและก็คู่สุดท้ายวันนี้นิปปอนหรือเจแปนจะพบกับไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวคงจะได้ชมเกมสนุกๆไม่มีที่นั่งนะครับตอนนี้เหลือแต่ที่ยืนจริงๆถูกครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครปฐม ที่ราชบุรีหรือกรุงเทพปัจจุบันถ้ามีรายการสำคัญสำคัญนั้นไม่มีที่ยืนจริงๆครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ยังไม่ได้แข่งครับแต่ว่าทีม นิปปอน เป็น ขวัญใจของแฟนๆแล้ว เริ่มครับในสนาม ระยะห่างสามคะแนนครับยังบอกไม่ได้ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ สนุกครับท่านผู้ชมถ้าอย่างนี้อาจจะนะอาจจะได้ชมเซตสี่แต่ก็มาชัยนาทนั้นไม่ธรรมดาระยะห่างสี่คะแนน เริ่มมีกำลังใจครับ เหยาตีแฟนว่าครับโอ้โห พลิกมานี่ ลูกอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกฝีมือครับรับบอลแรกแรกแล้วกลับไปตีบอลสามครับ ลูกนี้ตอนชิงแชมป์เอเชีย วิรวันเยอรมันทำมาแล้วครับแต้มสุดท้าย ของการได้แชมป์เอเชีย
เซตเอ้ย เออ
จางเสี่ยวถิงครับเก็บคะแนนยี่สิบขึ้นมาขยับมาเหลือระยะห่างสามคะแนน สมค่าสมราคาครับ แล้วก็มีของที่ระลึกของรางวัลแจกกันทุกวัน
เอ้ย
จางเสี่ยวถิง ขึ้นไปตีไล่มาเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามครับ
เอ้ยไอ้ เออ
โอ้โหเอาครับสนุกครับอย่างนี้แต่ที่ของไทยครับดีๆ โอ้โหตีครับ โอ้โหเป็นไงครับดูตัวบล็อกนั้น เธอเตรียมตีรอที่จะบล็อกบอลสามแต่ว่าเหยาตีโอ้โหหน้าเหมือนหวยหลอกเลยครับ
แต้มเดียว
ยี่สิบ
Timeout by Kazakhstan.
โอ้โห ผมก็นึกว่ายังไงก็ต้องเซตนะครับแต่ว่าดูตรงนี้เหยาตีเธอ หลอกได้เนียนจริงๆ ส่วน ด้านหลังอัฒจันทร์ตอนนี้ ทีมเจแปนก็ กำลังอุ่นร่างกายอยู่แต่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับคนไปขอถ่ายรูปกันเพียบเลย จบเซตนี้แล้วเชื่อว่าทั้งทีมไทยและทีมเจแปนจะคงจะได้ลงไป ก็คงจะเอาไปอุ่นร่างกายกัน
เออ
สุดยอดจริงๆครับ คุณชมดูครับการขึ้นไปตีหัวเสาของทางด้านคาซัคสถานลูกนี้
เบอร์สองนี่เชื่อขนมกินได้เลย
ตีสุดยอดตีมาทางทางจีนเองก็ รอรับอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าด้วยความรุนแรงครับเอาไว้ไม่อยู่ครับ ทีมหน้าถึงก็หงายท้องเลยครับ
Substitution by Kazakhstan, number four, Oliver Sarah Soloveva in.
การตีหัวเสาด้านซ้ายของคาซัคสถานลูกจะมาด้านซ้ายของ ทีมไชน่าแต่ลูกเมื่อสักครู่นี้คุมพื้นที่อยู่แต่เอาไม่อยู่จริงๆ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง เป็นเซตที่สี่ครับท่านผู้ชม